กิจกรรมของเรื่องวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะครับ คุณครูให้ชื่อว่า แอนนิเมชันหรรษา หรือ Movie Wheel นะครับ มีกระบวนการหรือขั้นตอนการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมีกรรไกรนะครับ แล้วก็มี ปริ้น Movie Wheel นะครับนะเอกสารมีปริ้น Movie Wheel แต่ละอันนะครับ แล้วก็จะเป็นกาวนะครับ ก็เป็นตะเกียบ นะหลอดนะครับ หลอดกาแฟนะครับ ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ พอที่ ตะเกียบเนี่ยสามารถทะลุได้นะครับ อ่าโอเคนะ เราจะมาลองเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็จะ ตัดนะครับ Movie Wheel นะครับ ตัดให้ตามรูปนี้เลยนะครับ อ่ะหลังจากที่เราตัดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาตัด ตามช่องนี้เลยนะนักศึกษานักเรียน ตัดตามช่องนี้เลยนะครับ อ่ะหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะนักเรียนเราก็จะได้ แผ่น Movie Wheel แบบนี้นะครับที่จะมีสลิป เป็นช่องๆแบบนี้นะครับนักเรียนนะครับอ่ะอันต่อไปนะครับเราจะใช้ ไม้ตะเกียบนะครับนักเรียนนะครับไม้ตะเกียบ เราจะเหลาปลายไม้ตะเกียบนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้สามารถ เจาะเป็นรูได้นะครับให้มันเล็กๆหน่อยนะครับ อ่ะประมาณ ประมาณนี้นะฮะนักเรียนนะจากนั้นเราก็จะ ทำการนะครับ ตรง กลางของ อ่าแผ่นกระดาษนี้นะครับเราก็จะกรีด นิดนึงนะครับนักเรียน รูปกากบาทนะครับ อ่าเพื่อที่จะให้สามารถเจาะอันนี้ผ่านได้แบบนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราจะ อ่าตัด กระดาษนะครับ กระดาษ กระดาษ ไม่นะฮะกระดาษเหลือๆเราเนี่ยเราตัดกระดาษนะครับ กว้างประมาณสักห้าคูณห้าเซนติเมตร ประมาณนี้นะประมาณสักหนึ่ง จุด ห้าเซนนะครับคูณ หนึ่งจุดห้า เซนก็ได้นะครับเล็กๆแบบนี้นะครับนักเรียน สองแผ่นนะครับ เราก็จะ กรีดนะครับ เป็นรูปกากบาทนะครับ เราจะใส่ แผ่นแรก เล็กๆเนี่ยนะครับลงไปก่อนนะ หน้าแบบนี้นะครับก่อนจะใส่เราก็ทากาวนิดหนึ่ง ทากาวอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอา Movie Wheel นะครับ Movie Wheel นี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับนักเรียน ข้างหลังเราก็ติดกาวให้มันแน่นนะครับ ติดกาวแบบนี้ อ่าแบบจะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นอีกด้านหนึ่งนะฮะนักเรียนเราก็ทำเหมือนเดิม เราก็ตัดให้เป็นรูป กากบาทเล็กๆนะฮะนักเรียนไม่ต้องใหญ่มากนะ อ่าแล้วก็ทากาวนะครับ นั้นเราก็มาประกบ ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดกาว นะครับ นี่ก็รอให้กาวแห้งนะครับ จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะนักเรียน กาวให้แน่นเลย จะได้ลักษณะอย่างนี้ แล้วเราก็รอให้กาวแห้ง จากนั้นเราจะเอาหลอดกาแฟของเรานะครับ เราจะมาตัดหลอดกาแฟนะครับ ทีนี้ เราก็จะให้หลอดกาแฟเราเนี่ย ที่เราจะตัดเนี่ยนะครับ ยาวประมาณสัก สิบสิบเซนสิบประมาณสัก สิบสองเซนแล้วกันนะนักเรียนนะสิบสองเซนติเมตรนะครับประมาณสิบสองเซนติเมตร สองเซนติเมตร ประมาณนี้สิบสองเซนนะฮะ แล้วก็ตัด หลอดออก โอเคเราก็จะได้หลอดแบบนี้นะฮะนักเรียนจากนั้นเราก็ เอาแผ่น Movie Wheel ของเราเนี่ยเอามาใส่ อย่างนี้อ่าเราก็จะได้ Movie Wheel แล้วนะครับอ่าหลุด หลุดแสดงว่ากาวไม่แน่นนะฮะรอให้กาวแห้งนิดหนึ่งนะ โอเคได้แล้วเราเราไปเล่นกันนะครับ ที่การจับนะครับจับที่หลอดนี้นะครับแล้วก็ หมุนนะครับมืออีกด้านหนึ่งจับที่ ไม้ตะเกียบนะครับ แล้วก็หมุน อ่าหมุนหมุนหมุน แล้วก็ดูภาพในกระจกเอาเองนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคนวิ่ง เห็นเป็นคนวิ่งไหมฮะ อ่าแล้วก็ปรับมุมให้มันเห็น ทั้งจอ